สำหรับเพื่อนครูและนักเรียนที่ต้องการจะชมแบบต่อเนื่องนะครับ ท่านสามารถไปที่ช่อง YouTube แล้วพิมพ์คำว่า Krusorn เพี้ยนเสนาะดนตรีไทย จากนั้น ไปเลือก playlist นะครับ แล้วก็ เลือกชั้นเรียนที่จะเรียนได้เลยครับ แผนการสอนที่สอดคล้องกับวิดีโอหรือคลิปนี้ก็คือสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือของพว.นั่นเองนะครับ
สวัสดีเพื่อนครูและสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยในวิชาดนตรี หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เพลงไทยเพลงสากลและการปฏิบัติตามตัวโน้ต เรื่องที่ 3 โน้ตบทเพลงไทย ตัวชี้วัดสศลาม.1 ข้อ 1 อ่านเขียนร้องโน้ตไทยและโน้ตสากลสศลา 2.1 ม.1 ข้อ 2 เปรียบเทียบเสียงร้องและเสียงของเครื่องดนตรีที่มาจากวัฒนธรรมที่ต่างกัน และก็ข้อสุดท้ายก็คือสศลา 2.1 ม.1 ข้อ 3 นั่นก็คือ ร้องเพลงและใช้เครื่องดนตรีบรรเลงประกอบการร้องเพลงด้วยบทเพลง ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยครับ โน้ตเพลงไทย การบันทึกโน้ตเพลงไทย การถ่ายทอด ทำนองเพลงของไทยไม่ได้มีการบันทึกด้วยการเขียน ส่วนใหญ่ถ่ายทอดต่อเนื่องกันมาด้วยการจำและการปฏิบัติซ้ำไปซ้ำมานะครับ จนชำนาญและแม่นยำ ต่อมาเมื่อเริ่มมีการศึกษาเรื่องโน้ตสากล จึงเห็นความสำคัญในการบันทึกโน้ตเพลงไทยด้วยการเขียน เพื่อเป็นการถ่ายทอดต่อเนื่อง นะครับ เป็นแบบแผน แต่การใช้โน้ตในการบันทึกเพลงไทยยังไม่มีหลักเกณฑ์ตายตัว โน้ตที่ใช้บันทึกแบ่งได้2ประเภท ได้แก่โน้ตตัวอักษรกับโน้ตตัวเลขนะครับ นักเรียนดูรูปนี้นะครับนะการถ่ายทอดในสมัยก่อนนั้นเขาต่อโดยใช้ ตัวต่อตัวเลยครับ แล้วก็ใช้ความจำเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็เพลงในสมัยก่อนนั้น จะต้องเริ่มจากยากไปหาง่ายผิดกับ สมัยนี้นะครับ ใช้วิธีการต่อจากง่ายไปหายากนะครับ การบันทึกโน้ตเพลงไทยด้วยอักษรไทยแทนตัวโน้ตสากล ตัวดอเด็กใช้แทนเสียงโด ตัวรอเรือใช้แทนเสียงเร ตัวมอม้าใช้แทนเสียงมี ตัวฟอฟันใช้แทนเสียงฟา ตัวโซโซ่ใช้แทนเสียงซอน ตัวลอลิงใช้แทนเสียงลา และ ตัวทอทหารใช้แทนเสียง ทีนะครับ ใช้จุดเป็นสัญลักษณ์แสดงเสียงที่สูงหรือต่ำกว่าเสียงเดิม เช่น ตัวดอเด็กจุดบน หมายถึงใช้แทนเสียงโดสูงนะครับ หรือว่าตัวดอเด็ก จุดข้างล่างนี้นะครับ ใช้แทนเสียงโดเสียงต่ำนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ การบันทึกโน้ตเพลงไทยในแต่ละบรรทัดเนี่ยแบ่งเป็น 8 ห้อง เห็นไหมครับ 8 ห้องนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ใน 1 ห้องจะมี 4 จังหวะนะครับ ใช้เครื่องหมายลบหรือเครื่องหมายขีด เห็นไหมครับ เครื่องหมายลบหรือเครื่องหมายขีด มีอยู่ 4 ขีดใน 1 ห้องนะครับ ซึ่งที่ขีดเนี่ยก็คือแทนจังหวะในห้องเพลงนั้นๆ โดยกลุ่มโน้ตหรือสัดส่วนที่พบบ่อยนะครับ มีดังนี้ เขาก็จะเขียนเพลงก่อนนะครับ เพลงอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นเขาก็จะบันทึกนะครับ แบบนี้ขีดแบบนี้นะครับ ถ้ามีการใส่ตัวโน้ตเข้าไปนะครับ ไม่ต้องใส่ขีด เช่น ขีด3ขีดแล้วก็ดอเด็กนะครับ ขีด3ขีดรอเรือนะครับ มอม้ารอเรือดอเด็กรอเรือมอม้าดอเด็กนะครับ ก็อ่านจังหวะตกเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นจังหวะตกนะครับ อยู่ท้ายห้องนะ เปรียบเสมือนกับโน้ตสากลก็คือโน้ตตัวขบเบ็ด2ชั้นนั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างแรกนะครับเริ่มเคาะจังหวะนะครับ 1 2 3 โด เล มี เล โด เล มี โด อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าจังหวะยกนะครับ จังหวะยก นั่นก็คือมันจะมีสัดส่วนใน 4 ขีดนี้ก็คือ 1 2 3 4 แบบนี้นะครับ มันจะมีอยู่ 4 ส่วนนะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 แบบนี้นะครับ แต่จะไม่เน้นจังหวะตกนะครับ เพราะมันจะทำให้จังหวะเนี่ยขยโยกได้นะครับ ก็จะสม่ำเสมอ นั่นก็คือ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ตัวอย่างตรงนี้นะครับดอเด็กรอเรือมอม้าฟอฟันซอโซ่ลอลิงทอทหาร แล้วก็ดอเด็ก จุดข้างบนก็คือโดสูงนั่นเอง ก็จะอ่านอย่างนี้นะครับ 1 2 3 โด โด เล เล มี มี ฟา ฟา ซอน ซอน ลา ลา ที ที โด โด แบบนี้นะครับ การอ่านแบบนี้ก็อาจจะ ใช้แบบเขาเรียกว่าตัวนี้เป็น ตัวเปรียบเทียบกับโน้ตสากล ก็จะเป็นโน้ตตัวขบเบ็ด1ชั้นนะครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างต่อไปนะครับที่ พบบ่อยนะครับกลุ่มตัวอย่างนะครับ นั่นก็คือโน้ต4ตัวติดแบบนี้นะครับ ก็จะอ่านทีแบบ ตัวโน้ตขบเบ็ด2ชั้นนะครับ ก็คือ โดมีเลโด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  ถ้าตัดตัวหน้าออก มีเลโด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  อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาปฏิบัติตรงนี้นะครับ สี่ห้องแรก 1 2 3 โดมีเลโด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  นะครับ ต่อไปตัวนี้ก็คือ ตัดตัวโดข้างหน้านี้ออกไปนะครับ ก็จะเป็น 1 2 3 มีเลโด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  แบบนี้ นะครับ นักเรียนคงจะพอเข้าใจ นะครับ กลุ่มโน้ตที่เราพบบ่อยๆนะครับ อันนี้ ครูจะยืนจังหวะแบบทีๆไว้แบบนี้นะครับ เพื่อจะได้ ง่ายต่อการแยกโน้ตว่าเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ บรรทัดนี้สี่ห้องนี้นะครับสี่ห้องนี้อ่านว่าอย่างไร เลมีโดเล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  พอมาถึงห้องนี้ก็จะอ่าน 1 2 3 เลมีเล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 นะครับ ก็คือตัด ตัวที่3ออกไปนั่นเองนะครับ ต่อไป เป็นการสรุปเนื้อหานะครับ การเรียนรู้วิธีการอ่านโน้ตเพลงไทย จะทำให้เรามีความเข้าใจสัญลักษณ์ทางดนตรี และสามารถแปลความหมายของสัญลักษณ์เหล่านั้นเพื่อ นำมาใช้ในการขับร้องและบรรเลงดนตรีได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ต่อไปนะครับ ใบงานหรือชิ้นงานที่2นะครับเรื่องการเขียนโน้ตเพลง อ่านและร้องเพลงลาวลำปางหรือ อาจจะใช้เพลงลาว ดำเนินสายก็ได้นะครับตัวชี้วัดสศาลา 2.1 ม.1 ข้อ 1 สศาลา 2.1 ม.1 ข้อ 2 แล้วก็สศาลา 2.1 ม.1 ข้อ 3 นะครับ ให้นักเรียนเขียนชื่อนะครับ นามสกุลชั้นเลขที่ วันที่เดือนพ.ศ. สำหรับคุณครูนะครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบาย คุณครูสามารถ ไปโหลดในลิงก์ นะครับเดี๋ยวผมจะวางไว้ให้เป็น Google Drive นะครับพอโหลดเสร็จแล้วก็ควรที่จะแก้ไขสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ปริ้นแจกนักเรียนได้เลยสำหรับ นักเรียนที่อยู่บ้านนะครับก็สามารถจดตามได้เลยครับเนี่ยนะครับไม่ยากเลยนะครับ ถ้าจดไม่ทันก็กดเครื่องหมายฟันหนู กดพอสหรือกดพัดนะครับ เพื่อที่จะได้จดให้ทันนะครับมาดูคำสั่งกันต่อนะครับให้นักเรียนเลือกเขียนโน้ตเพลง ลาวลำปางหรือเพลงลาวดำเนินทรายลงในห้องเพลง32ห้องเพลงจากนั้นออกมาอ่านและร้อง เลือกเขียนมา1ท่อนเพลงนะครับ นักเรียนจะไปหาที่ไหน ก็ search ในอินเทอร์เน็ตนะครับ search คำว่าโน้ต เพลงลาวลำปางหรือโน้ตเพลงลาวดำเนินทรายนะครับเพียงเท่านี้ก็จะ เจอโน้ตแล้วนักเรียนก็คัดลง นะครับแล้วก็อ่าน นะทดลองอ่าน ดูซิว่ามันเป็นทำนองอย่างไร นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยนะครับก็ให้นักเรียนเขียนคำถามหรือทักทายกันได้นะครับในช่องคอมเมนต์หรือช่องแสดงความคิดเห็นโดยพิมพ์ชื่อเล่นนะครับโรงเรียนจังหวัดแล้วก็กดส่งนะครับ ข้อสำคัญก็คือต้องใช้คำสุภาพนะครับ คลิปต่อไปเป็นการปฏิบัติเครื่องดนตรีพร้อมกับโน้ตเพลง หรือการเป่าขลุ่ยนั่นเอง นะครับพร้อมกับอ่านโน้ตง่ายๆภายใน 20 นาที จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนกันอีกทีนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนครูและมีประโยชน์ต่อนักเรียนนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ